กราบเรียนท่านนายกเทศมนตรีท่านเจียวชัยกระกังวานนะคะและนายกสุบินบรรพตและท่านรองนายกทั้งสองท่านทั้งสองท่านนะคะ ดิฉันมีความรู้สึก ดีใจมากนะคะที่ แขกผู้เกียรติทุกท่านได้มาร่วมแสดงความ ยินดีในวันนี้ ดิฉันก็ ขอขอบพระคุณคุณพ่อ นายเจริญทองทาบคุณแม่นางฉลวยทองทาบ ที่ ให้ดิฉันมีวันนี้นะคะและวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันเกิดของคุณแม่นะคะดิฉันก็อยากให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็ขอขอบคุณคุณคุณพ่อพยอมและคุณแม่ อมรนะคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณกายกรเพ็งมาลานะคะที่ทำให้เราทั้งสองคนได้พบรักกันในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าสาวมากค่ะเชิญเจ้าบ่าวค่ะ เจ้าบ่าวผู้ซึ่งมาไกลจากสระบุรี นะคะเชิญค่ะ
ครับ ขอกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอบคุณมากครับ
เจ้าบ่าว ปลื้มจนพูดไม่ออกใช่ไหมคะ